อันนี้ มาอยู่ที่วัด ภูพร้าวนะครับ นี่คือ ซาก รากไม้นะครับ เอามาทำเป็น เฟอร์นิเจอร์รากไม้นะครับ สวยมากนี่ครับ ถ้าขัดแล้วก็ทาสีดีๆก็ สวยงามเลยครับ
ทุกคนครับครับคือคือที่วัดนี้มีความลับด้วยครับ
ความลับอะไรเหรอครับ
ความลับมินเนี่ยนครับทุกคนลองตามมา
มี มินเนี่ยนด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ ลองตามผมมาครับมีมินเนี่ยนด้วย อยู่ทางนั้นนะครับอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ
เดี๋ยว โอเคโอเคครับ
มันเป็นพื้นครับ เป็นรูปมินเนี่ยนครับ
เดินดีๆนะครับ
ระวังตกนะครับ
ระวังปากคาบมินเนี่ยนนะครับ
มันอยู่ มันอยู่แถวนี้ครับเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับมันอยู่แถวนี้เลย
ไหนครับไหนครับ
ไหนลองดูกันนะครับ อ่าเห็นมินเนี่ยนครับ
นี่ครับนี่นี่ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันมินเนี่ยนครับมันมาจากไหนเนี่ย มาจากไหนนะเห็นนะ
อืม เพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่าคน สมัยโบราณรู้จักมินเนี่ยนด้วย ใช่ไหม
ใช่
มาดูแบทแมนอีกครับ มาดูแบทแมน นี่แบทแมนครับ
ตาวอครับอันนี้ตาวอ
อันนี้ Star Wars
คือคือคืออันนี้จะปุ๊บ คือคือคืออันนี้
ซูเปอร์แมนหรือเปล่า
ใช่ครับอันนี้ซูเปอร์แมนครับ
อันนี้อะไรเนี่ย
อันไหนครับ
อันนี้กบอะไร
กบ ส่วนส่วนส่วนอันนี้ก็โปเกมอนครับ
โปเกมอนเหรอ
ครับ ส่วนอันนี้ก็นักนักนักบินอวกาศครับ
นี่นะครับ นักบินอวกาศ แปลกๆไหม
แปลกเลยครับคืออันนี้รูปดาวครับ
อืม
แปลกๆเลย
โอเคไป เสร็จแล้ว
เอออันนี้เน็ต
มีสัญญาณเน็ตด้วยนะครับสมัยก่อน มีคนสมัยก่อนรู้จักสัญญาณเน็ตด้วยสัญญาณ ไวไฟ นะครับ โอเคไหม
อันนี้นาฬิกาครับกับเต้าเสียบครับ
อ่าดีกัน เต้าเสียบ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะวัดอะไรนะ
วัดวัดวัดมินเนี่ยนครับ
วัดมินเนี่ยน
มินเนี่ยนนะครับ
โอ้
วัดวัดวัดเรืองแสงครับ
วัดภูพร้าวนะครับทุกคน
โอ้จะมันเรืองแสงครับ เธอตรง
ตอนกลางคืนจะเป็นวัดเรืองแสงนะครับ
เธอตอน พอตรงนี้มันเป็นที่ท้อแสงครับ
อืม
คือเขายังก่อสร้างยังไม่เสร็จนะครับ
ครับ โอเคยัง
โอเคแล้ว ทำไมมันมีวัดมินเนี่ยนด้วย <laughs> มินเนี่ยนด้วยนะ อันนี้ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย